เริ่มค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะสามคนนะฮะก็เป็นผู้กำกับเนาะตอนนี้เนี่ย
กำกับหนังยากๆมากันเยอะแล้วพอต้องมานั่งทำ Face Shield แบบนี้ทั้งคุณนุชชี่อนุชาบุญยวัฒนะ คุณกอล์ฟธันวารินสุขพิสิทธิ์และคุณโน้ตสราวุธจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยเลยบอกว่าเรื่องหมูหมูครับ เพราะขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อน แค่ตัดฟองน้ำให้ได้ขนาด1x10 นิ้ว แล้วเอามาติดเข้ากับแผ่นใสขนาด A4 จากนั้นก็ติดยางยืดขนาดพอดีกับศีรษะก็เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นกิจกรรมที่เหล่าผู้กำกับรวมตัวเฉพาะกิจ หลังกองถ่ายทำต้องยกเลิกทั้งหมดเพราะโควิด-19 มารวมตัวกันแบบนี้ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ อาวุธครบมือทั้งเจลล้างมือและก็แอลกอฮอล์เพราะว่ามาช่วยคนอื่นแล้วก็ต้องช่วยตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนด้วย กิจกรรมนี้ใช้เวลา 3 วันเต็มผลิตจนได้ Face Shield ทั้งหมด 1,000 ชิ้นตามเป้าที่ตั้งไว้ เพื่อส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ ที่แจ้งขอความช่วยเหลือผ่านเพจดังหมอแลบแพนด้าทางสมาคมผู้กำกับก็เลยยื่นมือช่วยเหลือครับ โดยตอนนี้ส่งมอบให้โรงพยาบาลปัตตานีไปแล้วจำนวน 400 ชิ้น รวมถึงโรงพยาบาลตราด โรงพยาบาลวังน้ำเขียวโคราช และโรงพยาบาลป่าแดดจังหวัดเชียงราย อีกที่ละ 200 ชิ้นครับ ซึ่งถ้าถามว่าส่งไปเยอะขนาดนี้เพียงพอต่อความต้องการหรือยัง สมาคมผู้กำกับก็ฝากข่าวมาเลยว่ายังไงก็ไม่พอครับ เพราะ Face Shield ต้องใช้แล้วทิ้ง ดังนั้นถ้าใครพอมีกำลังก็อาจทำแล้วส่งให้โดยตรงที่โรงพยาบาลเลยก็ได้
อันนี้เป็นที่รังแรกที่ทำเสร็จแล้ว
ซึ่งทุนในการทำ Face Shield ครั้งนี้ก็ไม่ได้มาจากที่ไหนครับ น้ำใจของผู้กำกับภาพยนตร์และทีมงานกองถ่ายล้วนๆ ช่วยกันสมทบทุน บางส่วนอาจจะไม่มากไม่มายแต่ก็ถือว่าสำคัญ เพราะเป็นช่วงที่คนกองหลายคนไม่มีรายได้ในตอนนี้ อย่างคุณนุชชี่อนุชาตอนนี้นอกจากจะยกกองแล้ว สตูดิโอที่เคยปล่อยเช่าให้ทั้งถ่ายหนังไวรัลโฆษณา ก็ไม่สามารถหารายได้ได้อีก ก็เลยเดือดร้อนหนักเหมือนกันครับไหนจะเงินเดือนพนักงานที่ยังต้องจ่ายช่วยประคองกันไป ก็เรียกว่าอ่วมเหมือนกัน ไว้สถานการณ์ดีขึ้นก็คงค่อยคิดแก้ปัญหาอีกทีครับ